BMW X วัน รุ่นท็อป M Sport ครับ คันนี้เป็นดีเซลล้วนโฉมสุดท้ายครับ กับไมล์ที่แตะถนนมาไม่ถึง สามหมื่น โลครับ คันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรพิเศษบ้างครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ อยู่ที่ Benz Motor Mall ครับ วันนี้ครับอยู่กับเจ้า BMW ครับ X วัน S-Drive ยี่สิบ ดี ครับ M Sport ครับ M Sport ก็คือตัวรุ่นท็อปนะครับคันนี้ ก็จะการตกแต่งครับก็จะมาพร้อมกับว่าชุดแต่งครับ ชุดแต่งรอบคันแบบชุดแต่ง M ครับแพ็กเกจก็คือเป็น M Sport เลยนี่ครับกระจังหน้าก็เป็นแบบตามสไตล์ของ BMW ครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับตรงนี้ และการตกแต่งเขาจะเล่นแบบมีสีดำครับ รมดำเพื่อให้แบบดูสปอร์ตขึ้นสมชื่อครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับ ตรงนี้ถัดมากระจังหน้าข้างล่างนี่ครับสเกิร์ตอะไรรอบคันก็คือแบบให้มาทั้งหมดนะครับ เป็นแบบชุดแต่งของเขาเลยรุ่นท็อปนี่ไฟก็เป็น BMW แอล อี ดี เนี่ยครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ daylight แบบมาครบเลย กับล้อนะครับ สเปคเขาจะให้มาขนาดขอบแบบ สิบเก้า ครับนี่ลายก็เป็นลายแบบว่าโฉมตัวท็อปแบบนี้เลย แบต M Sport ครับนี่แล้วก็ของเนี่ยตัวหลังคาเห็นไหมครับเขาจะให้เป็นแบบว่ามีเหมือน rack หลังคามาด้วยราวหลังคาทำแบบสีดำเงา นี่ก็เป็นแบบการตกแต่งก็คือจะเป็นทีมการตกแต่งแบบสีดำเงาเป็นแบบ piano black นี่ครับเพื่อแบบเพิ่มความหรูหราเข้าไปครับ ตรงประตูนี่ก็เป็นแบบว่า keyless go ปกตินี่ล็อกรถก็สัมผัสตรงขีดเส้นๆตรงนี้ได้เลยนี่แล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบครับคันนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์มีบอกเลย X วัน S-Drive ยี่สิบ ดี เนี่ยท่อก็เป็นท่อออกคู่นะครับ กับฝาท้ายก็จะมาแบบฝาท้ายไฟฟ้านี่สามารถคลิกเซนเซอร์ครับ เตะเปิดปิดได้นี่ใหม่ๆเลยยังไม่ได้แกะครับนี่แล้วก็จะมียางอะไหล่มาให้ด้วยครับ กับพวกชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆครับ ปิดแล้วก็กดปิดไปได้เลย คันนี้ก็จะเป็นโฉมครับ เครื่อง สองพัน ดีเซลครับ เป็นดีเซลล้วนครับ ซึ่งก็จะได้เรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็แรงบิดที่สูงตั้งแต่รอบต้นเลย ก็คือแบบอัตราเร่งเนี่ยหายห่วงได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับนี่ข้างในก็จะแบบใหม่ๆเลยครับ คันนี้ก็รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ก็เกือบเกือบ สามหมื่น โลครับ นี่เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนี่ครับอ่าปิดนี่ก่อนโอเคนี่นะครับ เลขไมล์ก็ สองหมื่นหกพัน กว่าๆพวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัย M เนี่ย M Sport มี Paddle Shift มาให้ แล้วก็ปรับขึ้นลงสูงต่ำได้ แล้วก็จอเป็นแบบสัมผัสมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะใช้งานง่ายนะครับ จอจะแบบสัมผัสกดตรงนี้หรือว่ามาคุมที่ command ตรงนี้ได้เลยนะครับ เช็คค่าอะไรต่างๆของรถนะครับ เล่นได้สะดวกสบายมากๆ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ก็จะแยกซ้ายขวาอิสระ นี่อันนี้ยังมีสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกครับยังมีช่องใส่ ซี ดี ดี วี ดี มาให้อยู่นะตรงนี้ใส่ได้อยู่ นี่ครับในการตกแต่งก็ Daylight ก็มีครับสามารถแบบเปลี่ยนสีได้นะครับ Daylight ตลอดทั้งเส้นเลย การตกแต่งเขาจะเป็นแบบว่าสีเหมือนแบบออกแนวแบบโครเมียมหน่อยๆนะครับสีเงิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบหูนุ่มหมดเลยนะครับ ผิวสัมผัสก็จะใช้โทนแบบสีน้ำตาลนะครับ โอเคเนี่ยเบาะก็เป็นแบบหนังแท้มาเลยครับ ตรง ก็จะมี memory มาสองตำแหน่งด้วยตรงนี้ครับ สามารถแบบ mem ได้เลยกดไปได้เลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็ประมาณนี้เลย หลังคาก็จะเป็นสีดำครับ แล้วเราก็จะมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย สีก็จะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลเหมือนเดิมเบาะหนังแท้ครับ นี่ภายในแล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยครับ เราลองไปนั่งดูครับ ก็สบายครับของ บี เอ็ม ทำ headroom เหลือเยอะมากครับคันนี้ นั่งสบายแล้วก็ตรงเนี้ยสามารถดึงลงมาได้ แบบเดินทางไกลก็เป็นที่พักแขนแล้วก็กดแบบแก้วน้ำได้อีกสองตำแหน่ง นะ เบาะหลังก็ ISOFIX นี่ก็ใส่ได้นะครับ สามารถใส่ ISOFIX ได้เลย นี่แล้วก็คันนี้นะครับ สามารถพับเบาะได้ง่ายๆเลยครับ โดยการดึงตรงนี้ครับเนี่ย นี่ก็พับลงมาได้เลย นี่ครับ นี่ครับลงมาเลยก็จะได้แบบสามแบบนี้เลยครับ แล้วก็พื้นที่ก็จะเป็นแนวยาว สามารถแบบวางของยาวๆได้ครับ ตรงนี้จะอเนกประสงค์มากๆครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะปรับได้ของ สอง step ครับ ก็คือเนี่ยดึงแล้วก็โยกลงไป ครับเป็นแนวราบลงไปนิดนึงนี่เรียบร้อยครับ นี่ครับสำหรับคันนี้นะครับก็ BMW ครับ X1 S-Drive ยี่สิบ ดี โฉม M Sport นะครับ เป็นโฉมดีเซลล้วนครับ นี่โฉมสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวนี้เลยครับ ก็เสนอราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่เกือบ สามหมื่น โล ประมาณ สองหมื่นหกพัน โลครับ คันนี้แล้วก็กับราคาล้านกลางๆครับ มี บี เอส ไอ กับ warranty เหลือถึงปีหน้านะครับคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่เพจครับ Benz Motor Mall ครับของเกษตรนวมินทร์หรือว่าจะเป็นช่องทางแบบ ไลน์ Official หรือโทรโดยตรงนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ครับครับ แล้วพบกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่เยอะมาก ติดตามชมได้เลยครับขอบคุณครับ